ละครแฟนตาซีเรื่องเสน่หารักนางเงือกตอนที่ 3 ความเดิมในตอนที่แล้ว มิเชล ปีศาจนางเงือกได้วางแผนให้ปียากำจัดอันนา แล้วกินเกล็ดที่หางนางเงือก เพื่อที่ปียาจะได้มีหางนางเงือกสมใจเธอ ฉันก็ไม่รู้นะ ว่าพี่จะพูดเรื่องจริงหรือว่าโกหก ที่บอกว่าเจอนางเงือกหางสีดำนั่น พี่ก็ต้องเจอจริงๆอยู่แล้วสิ จะโกหกเธอไปเพื่ออะไรล่ะ พี่ทำตามแผนนั่น เราก็จะมีหางนางเงือก ถึงมันจะเป็นเรื่องจริง แต่ฉันว่าเราไม่ควรทำแบบนั้นนะ พี่จะกำจัดเขายังไง จะฆ่าเขาอย่างนั้นหรอ พี่กล้าหรอ ถ้าพี่ทำมันแย่มากนะ ณ อีกมุมหนึ่งของดินแดนนางเงือก เจ้าหญิงและอันนาก็กำลังพูดคุยปรึกษากันอยู่ เรื่องที่จะมีเจ้าชายมาเยือน น่านะอันนา ฉันอยากให้เธอช่วยเลือกชุดจริงๆ ธุระของเธอเก็บเอาไว้ก่อนละกัน มันไม่สำคัญเท่ากับเรื่องเจ้าชายมาหรอกนะ โธ่เจ้าหญิงสำคัญสิคะ ธุระของฉันสำคัญจริงๆ แล้วมันธุระเรื่องอะไรกันล่ะ เธอพอจะบอกฉันได้ไหมอันนา อันนาไม่สามารถบอกเรื่องนี้กับเจ้าหญิงได้ เพราะถึงบอกไปเจ้าหญิงก็คงไม่เชื่อว่ามิเชลจะยอมกลับตัวเป็นคนดี ในขณะที่เจ้าหญิงและอันนากำลังพูดคุยกันอยู่นั้น มิเชลก็แอบเข้ามาฟังตามนิสัยของเธอ <laughs> ยายอันนาหน้าโง่ นี่แกยอมที่จะไปกับฉันใช่ไหม มันก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้มีคนช่วยกำจัดแก มิเชลหลงดีใจที่อันนาจะตกหลุมพรางของเธอแล้ว น่านะอันนา ถ้าเธอออกไปอีกครั้ง พาฉันไปด้วยนะ ฉันอยากเห็นว่าพวกมนุษย์เขาเป็นยังไงกัน ขาของเขามันเดินได้จริงหรือเปล่า สกอตเพื่อนเงือกชายของอันนา รบเร้าขอให้อันนาพาออกไปที่มนุษย์อยู่ด้วยเฮ้ยสกอต เธอนี่พูดไม่รู้เรื่องจริงๆเลยนะ โอเค พรุ่งนี้เธอออกไปกับฉันเลย พรุ่งนี้แล้วเหรอ ฉันอยากไปด้วย ให้ฉันไปด้วยนะทุกคน ไปก็ไปสิ ถ้าอันนายอม พวกเราก็ไปกันหมดนี่แหละ อันนา เธอยอมอยู่แล้ว เพราะฉันก็เคยไปกับอันนามาแล้ว ไว้เจอกันนะ ดีจัง จะได้ออกไปเห็นเมืองของมนุษย์สักที สกอต เงือกหนุ่มที่ถือว่าหล่อที่สุดในเมืองเงือก เขาคนนี้แอบชอบเจ้าหญิงนางเงือกอยู่ อ่อนใจจังเลย พรุ่งนี้ได้ยินว่าจะมีเจ้าชายเงือกมาเยี่ยมเยือนที่เมืองของเรา ทำใจไว้บ้างเถอะน่าสกอต เจ้าหญิงเขาก็ต้องอยู่กับคนที่คู่ควร สกอตหลงรักเจ้าหญิงนางเงือกมานานมากแล้ว แต่ตัวเขาเองก็ไม่เคยทำให้เจ้าหญิงระแคะระคาย ว่าเขาแอบหลงรักเธออยู่ และพรุ่งนี้อย่าลืมนะ พวกเราจะต้องออกไปนอกเขตเงือก ได้สิ ฉันไม่ลืมหรอก เพราะว่าฉันก็มีธุระอยู่แล้ว ดีเหมือนกันที่สกอตไปด้วย เพราะถ้าใหญ่มิเชลทำอะไรอันนาแล้วก็เราจะได้ช่วยทัน นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย เอาไว้จะเล่าให้ฟัง คำพูดของไลลาทำให้อันนารู้สึกกลัว แล้วถ้าเกิดมิเชลหลอกเธอไปทำร้ายล่ะ ว่ายังไงอันนา พรุ่งนี้แล้วนะ ที่เธอจะต้องออกเป็นนอกเขตเงือกกับฉัน ฉันรู้แล้วนะมิเชล พรุ่งนี้ตอนที่เจ้าชายเงือกมา มันเป็นเวลาที่เหมาะมาก เพราะทุกคนจะสนใจไปที่เจ้าชาย และไม่มีใครมาสนใจเรา มิเชล ฉันเชื่อใจเธอนะ ว่าเธอจะทำตามที่พูด ถ้าฉันออกไปนอกเขตเงือกกับเธอ แล้วเธอจะกลับตัวเป็นคนดี อย่าลืมล่ะ ฉันไม่เคยลืมหรอกนะถึงแม้ว่าฉันจะเป็นนางเงือกที่นิสัยไม่ดี แต่ฉันก็รักษาคำพูดนะ ฉันก็หวังว่าเธอจะกลับตัวได้นะมิเชล ถึงแม้ว่าอันนาจะไม่มั่นใจในความปลอดภัยของตัวเอง แต่เธอก็อยากจะลองดู ปียาออกมาคิดทบทวนในเรื่องที่น้องสาวห้ามเธอไว้ นี่เราจะทำร้ายนางเงือกได้จริงๆหรือเนี่ย ปียาคิดหนัก เพราะหากการที่เธอทำร้ายนางเงือก แล้วเธอต้องได้หางมา เธอคงจะไม่มีความสุขเช่นกัน แต่ก็ไม่รู้สินะ หากเธอได้ออกไปจากดินแดนแห่งนี้ เธอก็คงจะมีความสุขละมั้ง เชื่อฉันเถอะนะพี่ อย่าทำเลย โถเอ้ย มิได้การละ เราต้องจับตาดูพี่ปีย่าตลอดซะแล้ว